บทที่12ถึงบทที่2ีบทที่12บทสวยรัตนะพระริษยังกินจิวิตังอิทาวังรังวาสทเทสุวายังรัตนังบณีตังนั่นโอสมังอัติอุทาคเตนะอิทัมปิพุเทรัตนังบณีตังเอเตนะสะเจนะสุวัชิฝนตุใหยังวีราขังอัมตังบณีตังยะชัสขาสกเรยมุนิสมาหิโตเอเตนะธรรมเนาสมาธิกินจิตอิทัมปิธรรมเนารัตนังบณีตังเอเตนะสะเจนะสุวัชิฝนตุ คำวัตถุโสปะฏิวันายิสุจริงสมาธิมานันปะริกัญญมาหุสมาธนาเตนะสมุนทะวิชติตปิทำปิทำเมรตระนังบุณีตังเจนะสัตเจนะสวัสดิโหตุเยภุกะลาอันทะสังปะปะพาจตาริเจตานิทุปานิโหติดเดชเมรยาสุขตัสสะสาวกะเอเตสุชินานิมหันทะลานิอิทมปิสังเทรัตนัณีตังเตนะสัตเจนะสวัสดิโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทัถเทนะนิกามิโนโพตมัสสาสนัมหิเตปฏิป,ต,ปตาอะมะตังวิขัยหทะตธรรมุทานิปุติภูชัพมานายัมปิสังเทรัตังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิคขงโตขีนางูระนังนักวงังนัตถิสัมมวงังวิรัตจิตายาติเกวัสมีเตขีนะปีชาวิลุหิตฉันดา นิพพันติทีรายถายมปฏิโลยธรรมปิสังเครัตรัตงปริองเอเตนะสัจเนะสุวัติโหตุบทที่13บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ลัตตาเวชดังเสยโยยาจายังปิตาราปชาตอัตาอาทันตสะโอสัสสะนิจังสัยาสจาริโนเนวะเทโวนะพันทโคนะมาโรสหะรมุนาชิตังอปะ ชิตังกัวิราตคาหูปัสสะชนุโนบที่สิบสีทสวดเกตุตตสตรภาสิตะมิทังเตนะพโกตาชาณะปัสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาอุเหมาอะนุสสาเวนะมาปะลังปะารนะมาเอเตกิยะยะมาติตตะสัมปะทา เนนะมาตักกะเหตุมานยะยขะเหงะมาอาการะปะิวัตะเจเนมาพิธิมิชานขันติยามา,าพระพรูปากายามาสมาาัมโนโนคุยะพาตุเมเหอตัตตะนาวชาเนยญา,าทะติเมธรรมมากุสลายเมธรรมมาสาวชาชัยเมธรรมมาวินวิงขาราหิตาเมธรรมมาสมัมมาสมาทินาอะหิต ตายาสุขัยยาส่องวัตตันติอัถฐะตุมเมเหปะชะเหยียาถยาธาตุมเหอัต,อตานาวะชาเนยยา,าธาเมธธรรมากุศลาิเมธธรรมะอนาวะชาเมธธรรมา,า,ายมโย,ยปะสัทกาอยายยิเมธธรรมาสมมาตาธรรมาทินาหิตายาสุขัยยาส่องวัตตันติอัถฐะตุมเมเหอุปะสัมปะชะวิหะเรยาธาติ ขที่สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตธรรมะพมายุงเชื้ออปนิทัสสะนะสันติตานาเอตังปยังมะระเนเปตปะมาณานีุ้ญญา,า,านิกะยิรากะสุภาวะนิอุปนิยติชีวิตธรรมะพมา ปะเนตัสสะนะสันติปานาเอตังวิยังมะระเนเฟกามานูโลกาไิสังตระชะเทศสันติเปโขโยทักาเกยนะสังยะโมวะจายะขุทาเจระสาตังอัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมาโนปะกะ,ะ,ะโรติปุญญธัมโมหะเวรักภติธัมมะจาริงธัมโมสุชินสุขมาวะหาติเอ สังนิสังโสธรรมเมสุติเนนะทุกคติงนขันัติธรรมะจาริสเพสังขาระอนิจาย,ยะธาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินสตติทุเขเเอสะมะโควิสุทิยาสาเพสังขาระทุขติยาธาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินสติทุเขเเอสะมะโคสุทิยาสาเพธรรมะนัตตาติยาธาปัญญายปัสสติ อภาะานิพพินติุกเคเอสะมะโควโิสุติยาบทที่ส6บทสวดอปันนกักาชาดกอปันนกักถานะเมเกเสุติยังอาหุตักิกาเอตะพัญญายะเอทาวิตังคันเหยยะอป,นนะปนนะ,อะนั่นปันนักังชะหุเวสะระนังยังเตปะเตนิปานิวะนานิจะอารามะลิกะ เจริญนินุส s a p a ญาติสิตาเนตังโุสสะล้นังเทมังเนตังสารานะอุตตังเนตังสะลานะมัคคัมมะขัตทุกขาปโมจติโยจะพุทธังจะธัมมังจะสังขังจะสะระนังคตโตขัตตาริยสัจจริยสมะปัญญายปัสสติทุกขังทุกขัสมะโมปันนังทุขัสสะจะอัติตกมังอริยัญจะอัตถางทุกังทุกภูปะสะมัคคายะนิม เอตังโหสะตานางังติมังเอตังสะละนะมุตตามังเนตังสะนันนะมรรมะมาัมมัสสะทุกขาภาปมุตจติบทสวดพระเกร,รัตตคาถาบทที่สิบเจ็ดอธิตังนานว่าเขเมยะนัปฏิกังเสิานาคตต่งบุคคลไม่ควรคำหนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรนิ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงถ้าที่ตามบะฮินาตามอปัจจันต์นาพะตัางสิ่งใดล่วง มันยังจะโยธรรมังตะถาตถาวิปัสสติอส,สังยังอส,สังบุป,ปังตังวิทามะนัมโรหเยก็ขุดพันคุ์ไทยเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง้อน,นงานไม่ความตายในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นเพิ่งจะทำนั้นหนึ่นให้บุปผงเถิดอาเชวะกิจจาะมาตัดปังโกชูยามาระังสุเวเปุธรรมความเพียรเสรียในวันนี้และใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนละฮีโนสัมภารเต้น้ำหาเศษในน้ำมาชนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมุจลุราผู้มี แต่ในง่นั้นย่อไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังมิหาริมาตาปิงอโคมรัตจักปันที่ต่างต่างเวเทกะรัตโตติสัุอาจิภเตมุนีติกมมนีผู้สงบย่อมเรี้ยงผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดตค้าทั้งวันย่ามคุณแล้วว่าผู้มีราตีมีจะรันด้วยกาะนิรชนย <19. S 2> บทที่ส8บทสวดอภินหัาบปจจาเวคณะปารถะเชราธรรมมงหิเชิญอนาติตาเรามีความแก่มาราจะต้องคนความแก่ไปไม่ไเยาธรรมมงหิปยาเทอนาติตาเรามีคมจบพระธรมดาจะต้องคนความเจ็บไขไปไม่ได้มรณ่้วธรรมมงหิมรณะแอนัติตาเรามีคนตายธรรมดาจะตงคนความตายไปไม่ได้สัพเพหินเมกีเห็นว่าน่าไปนานาภาวะไนาภาวะรังสาเราเว้นได้เมื่ตากูว่าเรากต้องพัดแพจากของรับของเจลนญใจทั้งหลายทั้งปวง กรรมมาสมาคกรรมไม่เคยอดกรรมมาคาโยนี่กรรมกันทุกกรรมปฏิสารนะเรามีกรรมขอของเรามีกรรมพูให้คนกรรมเป็นแดงเกิดกรรมเป็นพุดธามกรรมเป็นที่เพื่อสายยางกรรมมังกริสษมิการยานังวาบาปต้องพัดต่อไทยนะคะคุยสังนี้เราทำกรรมใดไว้เป็นบุญอยู่เป็นบาปเราจะเป็นสายางคืว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นน่ะสึกไปเอวังอัมเฮียบเหมือนกับเจ้าเวกิดพังเราทุกหลายคนคิดเชื่ออย่างนี้ทุกวันทุกวันเิอ บททีสเก้าบทสวดเทวตาวิโยชนะขาทาลูคับตาจะจนิทุขาพิยาปตาเะนิพิยาโสกปตาจจนิโสกโหตุสัพเพฆานเหตาวตาจะอมเหหิสั้พมเป็นยปซ้ำพระธรรสัพเพเทวันโมจันตุสัพพัสมปฏิสทธิยาการนำจากการตุสัพเทียขีหลังระขันตุสัพพะาเขานิรตามโธทิสันตุเทวตาตาสัพเพปทวาระปตาปะเจตานันจยังเบรังระหันตานันจติยสุนารากันันมิสัพพโ บทที่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันมยังปฏิทานาคาถาโยปนามเสยาเทวตาสันติวิหาราวาสินิีเถรคาเรโปติคาเรตหินตหินตาธรรมะนินะปวันตุปุชะชิตาโสดพิงปารวนเตถวิหารามัทธเลเทรจะจัมมชานาวกาจาักพิภวสารามิการานะตติปปสก,กาหามาจักเทสา นิพพามาจาักอิสาราสัป,ปานะภูตาสุกิตาอวันตุเตสราภุชาเยปิจักอันาทะสังควาสังเสราชาตาอัางทัโวปปาติกาเนียายานิกรัรมธรรมะวะรังปสิจักเตสัพเพปิทุกขัสสะจะบโรนตุสังขยังต,ตุจิรังสังธรรมโมธรรมมัตราจะกปุขลาสังโฆโหตุสัมมาโควาต จะทำเหรักขะตุสัตรมโมสัพเพศทธรรมัจหาริโนวุติสัมปาปเนยามะมเมะอะนิยัปปะเวทิเตบทที่21สิบเบทสวดสัพปะสัพพัปฏิทานคาถาผันนิมยามปฏิทานคาถาโยปนามเสสิมญนยาสิกานิกระตัสสักญาณญาณิกระตา นิเมเตสัญจะคาะิ ang, ay at ay at ino, ินโหตุปตตานันตาปมะนาคาดาปิยาคุณวันตาจะไมฮังมาตาปิยาทโยทิฏยาเมจาปะยะทิทาวะอันเยมัชตะเวริโนสัตตาติทันติโลกสชเมเตปุมมาจะตุโยนิกาปเจกาจะตุโวการาสังสาอันตาปวะระเว ยาตังเยปติทานัมเมอนมุโมทุเนสัตยังเย,ยจิตมังนัปะชานันติเทวาเตสังมิเวหะยุนม,มะยาอินานะอุญญาณังอนุโมทานะาเตรตุนาสัพเพสตาสะทาโหตุอเวลาสุขะชีวิโนเขมะปะทันจปบะป,ะปงตุเตนสาสาสิชาชะตังสุภา บทแปลขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่พระพเจ้าได้ทําแล้วผู้ชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของพระพเจ้าเป็นต้นข้าพเจ้าได้เห็นหรือมไม่ได้เห็นแม้สัตว์หลายทั้งหลายอื่นที่เป็นจางและมีเวรกันตั้งอยู่เกิดในภูมิสัตก็เกิดในกำเนิดสิ่ง ขันห้าแลขันยิงแลขันสี่ข้องเที่ยวอยู่ในโลกพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของพระพเจ้าแลขอสัตว์เหล่านั้นจงมาโมทนารถทานเองเถิดพระสัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญพระพเจ้ามีขอเทพขทั้งหลายจงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นเราเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่พระพเจ้าให้แลขอสัตว์ทั้งปวงจงยำมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทาเพมเปอร์เซ็น,น,นเถิดความหวังดีของสัตว์เหานะั้นจงสำเร็จเถอ ด้วยนะภาพแห่งสัจจิทธ่ฐานนาพแห่งความเพียรแลนในสงในการบูชาพระตานาตายด้วยการสแสดงบทสนมประสูกกะะะสสติพระฤทลาพระคาถาตอนนี้ขอความสดสดดีจนเกิดมีข้าพเจ้าขอให้คนจากทุกภังขาพรเจ้าจะเดินทางท่องรูงทา้งทางท,งท,งทงขอช่วยเทสกระดังหลายเปิดเมือทานาในการสวดสัตยายมนและธรรมะล่นนี้เมื่อนุโมทานาและเปิดเมือก่อนให้กับข้าพเจ้าและพระถมคนกรกิลงไัยรีพินาโด,ดยมนต์นี้ที่สมเด็จพระญาณสองบอวันโบวนิเวศตลอดจน พระทุตมงคลทั้งหลายที่สามสิสร้างึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างอน,นาคตขอจงเตรียมด้วยนุภาพแห่งประปริธะคำมงคลในระชกาลต่งลางๆขอจงสมในศักดิ์ีทุกป,ประการเถิดสวดมนต์จบยี่สิบเอ็ดบท